มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดงาน Freshie Day Freshie Boy and Girl 2013 ซึ่งงานนี้เป็นกิจกรรมที่รวบรวมน้องๆเฟรชชี่จากทุกๆคณะมาร่วมทำกิจกรรมในงานครั้งนี้ค่ะ ซึ่งภายในงานมีทั้งการประกวดดาวเดือน สแตนเชียร์และการแข่งขันกีฬาอีกด้วย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมสนุกๆภายในงาน เราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออภิเกียรติเจริญสุทธิโยธินนะครับ ชื่อเล่นชื่อโชคอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ปี 5 ครับ
ค่ะ ชื่ออาภรัตน์ชุบุญเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อตอง เป็นว่าที่พี่บัณฑิตค่ะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
วันนี้เป็นวันประกวด Freshie RMUTT นะครับ Freshie Boy and Girl ปี 2013 นะครับก็ตอนเช้าจะเป็นช่วงแสดงความสามารถของ
ค่ะ
ผู้เข้าประกวดทุกคณะนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นการ
ค่ะ แข่งขันของสแตนเชียร์แล้วก็ลีดนะคะ แต่ลีดของเราเนี่ยเป็นลีดผีนะคะน่าติดตามมากสนุกมาก
ใช่ครับ ใช่น่าติดตามมากครับ แล้วก็ขอ ฝาก ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดเฟรชชี่แต่ละคณะด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพ้องน้องทุ่มเทมากนะคะ รบกวนทุกคนนะคะช่วยกันเชียร์ด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับในช่วงแรกเป็นพิธีเปิดงาน โดยงานนี้มีคณาจารย์ร่วมเปิดงานและแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่อีกด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการนับว่าเป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริม คุณลักษณะที่ดีและเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับนักศึกษา ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยในทางสร้างสรรค์อีกทางหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเฟชชี่ในวันนี้มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมส่งเสริมสมรรถนะทางกาย ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอขอบคุณผู้ดำเนินการโครงการหน่วยงานคณะและวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยที่ได้กรุณาให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมโครง เฟชชี่เพื่อค้นหาตัวแทนทูตกิจกรรมนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการกิจกรรมเฟชชี่เพื่อค้นหาตัวแทนทูตกิจกรรมนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ณ บัดนี้
และช่วงต่อมาเป็นการประกวดดาวเดือนจากคณะต่างๆ ซึ่งในรอบนี้เป็นการแสดงความสามารถพิเศษ ไปดูกันค่ะว่าดาวเดือนจากคณะไหนจะสวยหล่อกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนุ่มสาวดาวเดือนสวยหล่อแบบกินกันไม่ลงเลยจริงๆค่ะเราไปถามความรู้สึกของดาวเดือนแต่ละคณะกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กนะคะ มาจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อโฟกนะครับ คณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ
คอนเซปต์ของที่เราแสดงนะคะคือ
เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่มีสิ่งดีเสมอไปครับ เพราะว่ามันจะทำแบบให้โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วแบบพวกรุ่นหลังๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็แบบไม่มีการพัฒนา
ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจและแรงเชียร์ให้กับคณะของเราด้วยนะคะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรหมายเลข 10 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมกรณ์ ลวิเดช ห้อมล้อมจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะวิวปริยาสิงห์อุตสาหะจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
ครับการแสดงตะกี้นะครับ สื่อถึงความสนุกของมหาลัยนี้ครับ แล้วก็ในคณะผม ก็มีความสนุกแบบนี้เยอะแยะเลยครับ
ค่ะก็แบบว่าอยากให้เพื่อนๆสนุกกันนะคะอันนี้เราก็แบบว่า relax relax แบบคลายเครียดนะคะแบบไม่เน้นจริงจังเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
สวัสดีค่ะน้องมีนค่ะมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับบิ๊กครับมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ
การแสดงชุดเมื่อกี้นะคะเป็นการนำการรำผสมกับการเต้นของตะวันตกนะคะ คือการเต้นรำในแบบสมัยรัชกาลที่ 6 คือการเต้นรำในวังพญาไทค่ะก็สื่อถึงสะท้อนถึงว่าการทักทายกันเวลาเจอกันนะคะ
ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะอันค่ะ
พวกเรามาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับผม
ค่ะคอนเซปต์ของการแสดงของเรานะคะก็จะแสดงถึงธรรมชาติค่ะที่พวกเราเรียนคณะวิทยาศาสตร์ค่ะแล้วก็บวกกับจินตนาการของพวกเราเข้าไปค่ะออกมาเป็นการแสดงของเราค่ะ
สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
เราสองคนก็มาจากคณะ วิศวกรรมศาสตร์ครับผมชื่อเปรมครับชนินบุตรเกต
ชื่อดีมค่ะภัทรพรมั่นกิจค่ะ
ครับผมคอนเซ็ปต์ของการแสดงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือความสามารถด้านการแสดงละครนะครับผมก็เลยแสดงความสามารถของตัวเองออกมาครับ
ส่วนของดีมนะคะเป็นศิลปะป้องกันตัวค่ะแม่ไม้มวยไทยนะคะก็คือไม่อยากให้แบบหายจากปัจจุบันนะคะอยากให้เด็กรุ่นใหม่หันมา เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราสองคนนะครับก็ขอกำลังใจนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราสองคน หมายเลข3ครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะป๊อปปี้พรชนิดฤทธิ์นะคะจากคณะบริหารธุรกิจค่ะ
สวัสดีครับฟลุกกมลสกลสุภรัตน์จากคณะบริหารธุรกิจครับหมายเลข11ครับก็ฝากตามลุ้นตามเชียร์ด้วยนะครับหมายเลข11ช่วยเป็นกำลังใจหนึ่งให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้ทุกอย่างให้เต็มที่ครับ
สวัสดีครับผมซันนะครับจากวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยครับ
สวัสดีค่ะเปาโอจากวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยค่ะ
การแสดงเมื่อกี้นี้ก็เต็มที่แล้วครับก็ยังไงก็ช่วยเชียร์เราสองคนด้วยนะฮะจากวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยครับ
สวัสดีค่ะกนิกาจำปาแขมน้องเมย์นะคะมาจากคณะเทคโนโลยีค่ะกรรมศาสตร์ค่ะ
เจครับมาจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ครับ
คอนเซปต์ของเรานะคะเกี่ยวกับเต้นแขกเพลงมาลาตีค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมไว้นายดานุนันท์ประยงจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิรยาพมาเบลเจ๋งจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ
ครับผมในการแสดงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการแสดงเกี่ยวกับคู่รักนะครับ ผสมกับท่าเต้น เพื่อที่จะรวมกันให้แสดงถึงการเป็นคณะสื่อสารมวลชนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยเชียร์ให้พวกเราคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ